สรานักจัดสวนร้อยล้าน เปิดตัว INFLU-X อคาเดมี ปั้นอินฟลู ม้าอรนภานำทีมเหล่าคนดังร่วมยินดีสุดอบอุ่น จากความสำเร็จในการเป็นนักจัดสวนและครูสอนจัดสวนแถวหน้าของประเทศไทย สู่การเปิดตัวธุรกิจใหม่เขย่าโลกออนไลน์ คุณสราสราวุธทูละมาลย์ เจ้าของฉายานักจัดสวนร้อยล้าน จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว INFLU-X อคาเดมี ปั้นอินฟลูเอนเซอร์ครบวงจร พร้อมแท็กทีม แม็กกี้ ธนภัทร ผู้กำกับซีรีส์มือทอง โปรดิวเซอร์ INFLU-X และโจแอน บุญสูงเนิน นักร้องร้อยเสียง ดีเจฮอลช่องฮอฮับ ติ๊กต็อก โดยมีเหล่าคนดัง ม้าอรนภา เอื้องสาลินี โจ๊ก พุทธพงศ์ อาจารย์แมน วทัญญู อาจารย์ชาญกิจ ณ ระนอง มาร่วมให้กำลังใจคับคั่ง
วันนี้นะครับ InfluX เนี่ยผมถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะของสังคมโลกไม่ใช่สังคมไทยนะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยุคของอะไรอะทีวีเนาะแล้วก็ดิจิตอลถัดมาปุ๊บเราก็รู้ดิจิตอลเป็นยังไง แต่ว่ามันดิจิตอลไม่นานตอนนี้มันเป็นยุคของโซเชียลเต็มตัวแล้วครับ ก็คืออินฟลูต่างๆ นี่น้องเขาก็เป็น ดีเจก็อินฟลูท่านหนึ่งพี่เอื้องนะครับก็เป็นดีเจเหมือนกันเราสืบเนื่องมายาวเนาะนะครับ คุณโจแอนนักร้องร้อยเสียงก็เป็นเป็นนักแสดงเป็นนางโชว์ที่ที่ที่ระดับอินเตอร์นะครับ
ค่ะ
คุณแม็กกี้เนี่ยเขาเป็น เป็นเอ่อโปรดิวเซอร์ของ InfluX ครับก็มาช่วยทำงานให้กับให้กับเราว่า Influ จะทำอะไรบ้าง InfluX จะทำอะไรบ้างครับแต่จริงๆแล้วหลักคือเราเป็นหลังบ้านให้ Influ ครับ ก็คือเราเป็นเอ่อบริษัทที่ช่วยหารายได้ให้ เป็นหลังบ้านให้ คุณอาจจะมีความสามารถ challenge อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคุณอาจจะไม่รู้เรื่องบัญชี รู้เรื่องการเก็บเงิน รู้เรื่องการติดต่อลูกค้าต่างๆ แต่เราทำให้ได้ ครับ
อย่างตัว InfluX เนี่ยครับใครที่จะมาเข้าร่วมอะไรยังไงได้
InfluX นี่เป็นใครก็ได้ครับที่เอ่อทุกวันนี้นะพี่พี่สลาเนี่ยไปเจอน้องฮอนจาก TikTok ช่อง TikTok ใช่เจอจากช่อง TikTok เลย แล้วพี่ก็เฮ้ยเด็กคนนี้มีมีความสามารถมี challenge แล้วก็เฮ้ยมันมันโดน แล้วแล้วก็พอเราเจอปุ๊บไม่ใช่ว่าฮอนจะเป็นผู้ผู้ถูกเลือกนะ พี่สลาก็จะไปดูว่าในในใน part นี้มีใครบ้าง ทั้งอินเตอร์ทั้งทั้งเอ่อเวียดนาม สิงคโปร์ดูหมด ฉันยังชอบคนนี้อยู่ก็เลือกคนนี้ แล้วก็บอกแม็กว่าเฮ้ยแม็กกี้ พี่อยากให้แม็กกี้มาดูน้องหน่อย อันนี้คือจริงจังนะ
อืม
จริงจังเลยให้แม็กกี้มาดูน้องหน่อย เดี๋ยวเขาตัดเอาเนาะ โฟมครับ โฟมว่าไง โฟมพี่กำลังเอ่อแถลงข่าวอยู่
เป็นโทรศัพท์
เดี๋ยวโทรกลับนะ ครับสวัสดีครับ ปิดเสียงก่อนอ่ะขอโทษทีครับ
ครับถึงเรื่องคนที่จะมาเข้าร่วมครับเป็นแบบนี้
อ่ะ อ่ะโอเค เอ่อคนที่มาเข้าร่วมใน InfluX เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่คิดว่าเป็นใครก็ได้นะในโลกใบนี้ใช้คำว่าในโลกใบนี้เพราะตอนนี้มีสิงคโปร์ติดต่อมาครับ เพราะว่าอะไรเพราะปาวานเนาะ <laughs> ฤทธิ์ของปาวานปาวานใน TikTok จริงๆของขวัญของ TikTok เนี่ยเขามีเลเวลเยอะมากอย่างพี่สลาตัวนี้อยู่ในเลเวลบนๆแล้ว เออใช้เงินไปน่าจะหลักแสนในการในการให้ของขวัญน้องๆ influ ต่างๆและและ TikTok เขาก็จะคัดเลือกคนมาให้พี่พอพี่เข้าเลเวลนี้เขาจะคัดเลือกคนมาปึ้งปึ้งปึ้งให้พี่เลือกทุกทุกวันนี้ก่อนนอนนะพี่จะเลือกว่าพี่จะเอาใครมาอยู่ใน InfluX พี่เป็นคนเลือกนะเพราะว่าพี่ให้โอกาสเขาให้ให้ความอ่าให้ให้เขาเรียกให้ผลประโยชน์กับเขาเนาะทุกคนเนี่ยพี่คิดว่าเขาชอบ InfluX มากๆทุกวันนี้พอพี่ดีลปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาบอกเขาสนใจเขาอยากมา อย่างอย่างฮอนเนี่ยจริงๆเราวางแผนกันไว้แล้วเนาะแม็กเนาะ
ครับ
ว่าว่าฮอนเนี่ยจะต้องเป็นดีเจที่จะเปิดแผ่นในผับอันดับ top five ของเมืองไทยที่เราตั้งธงไว้ นะครับอย่างคุณแม่โจแอนเนี่ยเราก็กำลังคิดกันอยู่ว่าเราจะทำทีมไหนให้คุณแม่ซึ่งซึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้กลั่นกรองว่าเราจะทำตรงไหนแต่คุณแม่เนี่ยก็อยู่ในสังกัดของเราด้วยเพราะเราถือว่าคุณแม่เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นตำนาน นะครับเดี๋ยวคุณเอื้องเนี่ยคุณเอื้องก็ทำในด้านนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะคุณเอื้อง
ค่ะก็พี่ก็ทำเป็นดีเจก็มีช่องของพี่นะคะค่ะก็ตอนเช้าเราจัดที่ Smile อ่านะคะ Smile Radio แปดสิบแปด ตอนนี้เราก็มาเป็นตัวแทนคนเดียว แล้วก็มีคุณสราก็แอบแวบมาเที่ยวกันยามเช้านะคะก็ถือว่าเป็น
เราเจอกันทุกวันเนาะพี่
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเพื่อนใน industry วันนี้ก็มาให้กำลังใจกันนะคะค่ะ
เดี๋ยวว่า influ นี่เหมือนโมเดลลิ่งของ influ ใช่ไหมครับ
จริงๆพี่สลาต่อยอดมาจากสลาโมเดลเมื่อก่อนพี่สลาทำทำน้องมินดามีทรัพย์สินนะน้องมินดานะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณกิกดนัยนะน้องกิกดาราช่องสามอ่ะพี่สลาไปเคยไปจัดสวนให้เขาจริงๆพี่สลาเนี่ยเริ่มมาจากการจัดสวนก่อนเนาะพอจัดสวนจนจนมีชื่อเสียง
อืมค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
ก็ทำให้รู้จักคนในวงการใช้คำนี้แล้วก็เลยต่อยอดตรงนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราคิดว่าในในวงการทีวีตอนนี้เราก็เข้าใจกันอยู่เนาะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรามาทำตรงนี้มันค่าใช้จ่ายมันน้อยพี่เอื้อง
ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายมันน้อยมันอยู่ที่หัวสมองเราอยู่ที่กึ๋นเรามีช่องทางต่างๆเราก็ยิงช่องทางไปเลยตึ๊ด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 ได้เนี่ยพี่ก็เลยได้น้องฮอนมา
ค่ะ ค่ะ
และครับ และแล้วพี่คิดว่าอย่างน้องฮอนอย่างเงี้ยฮอนเก่งนะฮอนเก่งฮอนมีความสามารถด้านนี้แต่ความสามารถของน้องอาจจะไม่ถึงขั้นที่จะต้องทำ business ไงเหมือนเขาเป็นศิลปินเขาต้องมีผู้จัดการพี่พี่กับคุณแม็กกี้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการให้กับน้องๆที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆครับ
อย่าง influ ที่มาร่วมอะครับเราจะช่วยผลักดันอะไรขนาดไหนบ้าง
อืม
จริงๆอ่ะหลักๆแล้วอ่ะเออสำหรับพี่นะพี่จะผลักดันในเรื่องของรายได้ส่วนคุณแม็กกี้เขาก็อยากจะผลักดันน้องในเรื่องเรื่อง
เออ คือในในในส่วนของผมครับต้องต้องบอกก่อนผมทำงานเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ซีรีส์แล้วก็โฆษณาอยู่แล้ว แล้วก็ตัวผมเองอะเมื่อหกปีที่แล้วผมก็เป็นศิลปินมาก่อนนะครับ ทีนี้พอ หลายๆคนรู้จักผมในฐานะศิลปินเนาะแล้วทีนี้พอมาอยู่ในจุดเนี้ยเราเหมือนเรากระโดดจากศิลปินมาเป็นผู้กำกับซีรีส์เราทำเบื้องหลังจากเบื้องหน้ากลายมาเป็นเบื้องหลังก็เลยมองว่าพอเราเจอน้องๆนะอย่างฮอนหรือน้องๆที่พี่สลาแนะนำมาเราก็เหมือนเราจะถ่ายทอดในส่วนที่อะไรที่มันทำให้เราเป็นในวันนั้นหรือหรืออะไรที่มันทำให้เราได้เป็นผู้กำกับวันนี้เราเราก็จะเอา position นี้นะครับมามาสอนน้องๆว่าในส่วนที่ output ออกไปให้คนดูครับนอกจากการที่เล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็ถ่ายตัวเองแล้วก็ส่งให้คนอื่นซึ่งอันนี้มันยังไม่ได้ถูกกระบวนการในการฝึกซ้อมไม่ได้ถูกกระบวนการในการมีวินัยในการทำหลายๆอย่างผมก็เลยมองว่าถ้าเข้ามาอยู่ใน InfluX อะครับการสอนของเราจะทำให้เด็กมีคุณภาพเหมือนกับที่ย้อนไปเมื่อเมื่อก่อนเราฝึกเพื่อให้เด็กเข้าไปอยู่ในทีวีแต่วันนี้เราฝึกเด็กเพื่อให้เข้าไปอยู่ในโทรศัพท์ของทุกคนครับมันก็มันก็จะมีกระบวนการหลายๆอย่างซึ่งเลยคิดว่าเราอาจจะยกระดับเด็กพวกนี้ที่ตั้งกล้องมือถือถ่ายตัวเอง ได้เก่งกว่า ไปจนถึงวันหนึ่งมีกล้องจากคนอื่นถ่ายเขาแบบนั้นนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่เราสนใจมากๆแล้วก็เร็วๆนี้พี่สลาเองก็จะทำ Academy ของตัวเองซึ่งเป็นการลงทุนที่ใช้เป็นเหมือนกับสถานที่ที่พัฒนาเด็กพวกนี้ให้เหมือนเป็นโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนให้เขาเข้ามาฝึกได้ครับส่วนใครที่จะสนใจอยากจะอยู่กับเราหรือเห็นการพัฒนาของเราก็เข้ามาได้ตลอดเวลา
ครับ
ในระหว่างที่เรา introduce ตัวเองนะครับ
ครับ
ครับ
ถามความรู้สึกของ influ แต่ละท่านดีกว่าที่มาเข้าร่วมครับเป็นไงบ้างเริ่มจาก
เอาเอาเอาคุณแม่ก่อนคุณแม่โจแอน
อ่าสำหรับโจแอนเองนะคะก็ เอ่อในยุคหนึ่งก็มีชื่อเสียงพอสมควรนะคะอยู่ในวงการบันเทิงทั้งทั้งร้องแล้วก็โชว์แล้วก็ เอ่อละครเวที ภาพยนตร์ทุกๆอย่างจนกระทั่งเอ่อในที่เราไต่ขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้ว เราถูกเชิญไปโชว์ที่ต่างประเทศมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ ก็เลย ตอนนั้นได้ฉายาว่าโจแอนมนุษย์ร้อยเสียง เพราะว่านำเพลง เอ่อของที่เทิดพระเกียรติ อ่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาร้องแยกเสียงต่างๆ
อืม <laughs>
ซึ่งนั่นก็นานมาแล้ว ทีนี้ก็ อ่าคุณสลาก็เป็น ลูกชายที่ คบหากันมาเป็นเกือบ สามสิบ ปีแล้ว ก็ได้เห็นความสามารถในตัวเรานะ ซึ่งเป็นตำนาน ก็อยากจะเอา เอาเราเข้ามาร่วม
อยากจับแม่มาเขาเรียก relaunch ใหม่เนาะ reunion ใหม่อ่ามัน
ใช่นี่ใช่เหมือนปัดเรียกปัดฝุ่นปัดฝุ่น
ใช่ใช่ใช่
มันฝุ่นมันหนาแล้ว
<laughs> ต้องต้องฝากคุณเมื่อกี้ด้วย
อ่า
เอามาอยู่ในโทรศัพท์ที่เราตกลงกันไว้
อ่า
<laughs> ใช่
เอามาอยู่ในโทรศัพท์
นะคะ ก็ ก็นี่แหละครับ ก็ อายุปูนนี้แล้วก็ ก็ยัง
ไม่เกี่ยวกับอายุครับอ่าไม่เกี่ยวกับอายุ
ยังมีไฟไม่ ก็ยังมีไฟ อยากจะบอกด้วย อยากจะบอกคนอื่นๆที่อยากจะจะมาร่วมงานกับเราอ่ะ อายุไม่สำคัญนะคะ ถ้าคุณมีความสามารถ คุณรู้สึกอยากจะทำอะไรต่างๆ ที่มันแบบท้าทายความสามารถของคุณ เข้ามาหาเราได้
เข้ามาเลยครับเดี๋ยวพี่จะทำรายได้ให้
ยินดีครับ
ส่วนน้องพรนี้ครับ
อ๋อสวัสดีครับผมฮอนนะครับผมก็
ฮอนอยู่ช่องไหนนะ
ตอนนี้ก็เป็น
อยู่ช่องไหนนะ
เอ่อช่องฮอนฮับครับ TikTok ฮอนฮับใช่ครับตอนนี้ก็
ฮอลคลับ
ตอนครับ
ฮอลคลับ
ฮอลฮับช่อง TikTok
ฮอนฮับ
ฮอลฮับ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ TikTok
ตอนนี้ก็
เป็นไงได้ครับที่มาร่วม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นก็เป็น newbie ดี เจ นี่แหละครับก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งใหม่ๆเหมือนกันครับที่แบบ เหมือนแบบเขามองเห็นความสามารถอะไรเงี้ยครับก็อยากมาลองขัดเกลาดูครับแล้วก็อยากลองทำ
พอเราได้เข้ามาใน InfluX เนี่ยครับมันช่วยผลักดันเราเพิ่มขนาดไหนบ้าง
เอ่อ ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยได้เยอะครับผมเรื่องแบบการฝึกฝีมือกับคนที่แบบ เอ่อเคยทำงานมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ ท่านครับ
อ๋อพี่เนี่ยวันนี้มาเพื่อเป็นกำลังใจ
<laughs>
เพราะว่าเดี๋ยวเราอยู่ใน industry มานานวันนี้ก็เลยมาเป็นกำลังใจให้กับคุณสรานะคะแล้วก็น้องๆในการที่จะได้เริ่มต้นทำบริษัทนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน
ใช่ อ่าฮะ
เพราะว่าพี่ก็ทำในส่วนของเราอยู่ก็เรียกว่าหลังจากที่เปลี่ยนแปลงของ Smile Radio มาแล้วเนี่ย ที่เป็นวิทยุอ่ะเราก็ผ่านตัวเราเองมาเนี่ยเข้ามาอยู่ในสตรีมมิ่งนะอยู่ในโลก TikTok เลยนะโดยแบบสมบูรณ์แบบเลยนะโดยใช้ตัวนี้เป็นสื่อทำงานแบบจริงจังเลย แล้วก็จะมีตัวโปรเจกต์อื่นๆที่ทำมาก็จะใช้ตัว TikTok เนี่ยแหละเพราะมันเป็นสตรีมมิ่งที่รู้สึกว่ามัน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 สนุกแล้วมันก็เหมาะสำหรับเราเจอกันแบบว่าทั้งหน้าที่เสียงคือรวม super app ทั้งหมดเลยอะแต่ก่อนจะต้องอ่านไลน์คนก็ต้องอ่านเออก็ต้องส่งมาที่ไลน์นะจ๊ะอ่าต้องส่งข้อความมานะโทรศัพท์มาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวนี้มันทุกอย่างมัน all in one เลยทีเดียวนะแล้วก็ก็ต้องถือว่าในในตัว TikTok เนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น เอ ไอ มี security เนี่ยมากมากที่สุดแล้วก็มีวิวัฒนาการทุกอย่างแบบเร็วมาก
ใช่ ครับ
ดีมากเลยนะคะในเรื่องของ security ในเรื่องของการเจาะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะก็ก็ก็เป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยความ secure เนี่ยมีสูงแล้วก็มีการพัฒนาเนี่ยไปได้เรียกว่าล้ำหน้าไปกับคนอื่นๆเลยนะคะแล้วก็มีกระบวนการในการทำ เอ ไอ มาทุกคนเข้าถึงชัดเจนแล้วก็ก็เรียกว่าเป็นโอกาสนะคะสำหรับ ของคนไทยเพราะตอนนี้คือคนไทยเนี่ยก็เรียกว่ามาแรงนะคะในเรื่องของของวงการนี้ก็เลยมาเป็นกำลังใจให้กับ
จริงครับ
InfluX ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ให้ประสบความสำเร็จนะคะ
สาธ
ขอบคุณค่ะ
ุ
ความคาดหวังของโปรเจกต์นี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆตั้งแต่เราเริ่มโปรเจกต์นี้รายได้พี่หลักล้านแล้ว ยังไม่ทั้งยังไม่ได้ก่อตัวเลย พี่พี่เล็งเห็นตรงนี้ เพราะว่าพี่พี่เองเนี่ยทำโซเชียลมานาน ตั้งแต่ ตั้งแต่ Facebook เข้ามาใหม่ๆ ยี่สิบ ปี พี่ทำตั้งแต่แรกเลย พี่ค่อยๆทำมา แล้วตอนนี้ เฟซ เฟซบุ๊กเนี่ยถือว่าพี่เป็นพรีเมียมเขาจะเขาจะชมพี่ตลอดว่า คอนเทนต์ของพี่ดีมากๆ เขาจะเปิดค่าการมองเห็นให้ผม เขาทักมาบ่อยคอนเทนต์ของคุณดีสุดๆ ดีมากๆ แล้วเขาก็เปิดจริงๆ บางวันพี่โพสแล้วได้ร้อยไลค์แต่ว่าพอเขาเปิดสามร้อยห้าร้อยโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินนะ แต่ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์ดีๆเขาจะเปิดพี่ครับแต่ถ้าคอนเทนต์ที่ทำไปทั่วไปเขาก็จะเขาก็จะปิดการมองเห็น
อืม
พี่มองว่าตรงนี้มันอยู่ที่ว่าเราอะถ้าถ้าเราอะใช้สื่อเป็นนะครับ ใช้โซเชียลเป็นเนี่ย เราสามารถที่จะ make money ได้ไม่ยากสำหรับพี่เนี่ย InfluX เนี่ยพี่ตั้งใจแล้วว่าถ้าเกิดเราเปิดขึ้นมาเนี่ยภายในระยะสามเดือน พี่ว่าเป้าหมายพี่อยู่ที่สิบล้านบาทครับ ต้องได้ครับ
แล้วถึงต่อไปจะมี Academy ด้วยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับตอนนี้เรากำลังทำกำลังคิดกับคุณแม็กกี้อยู่ว่าเรากำลังทำ Academy เพื่อให้น้องๆมาฝึกกันครับพี่เอื้อง
ค่ะ
มาฝึกฝึกเป็นดีเจ อย่างตัวเนี้ยน้องฮอนเขาเขาอยากได้เอ่อฉากหลังที่สวย คือพี่สลาเป็นดีไซเนอร์เนาะงานหลักเราเป็นดีไซเนอร์จากการจัดสวนอยู่แล้ว เราเห็นแล้วเฮ้ยเราชอบ แต่ว่าสิ่งที่น้องขอมาเนี่ยต้องลงทุนเยอะมาก แต่เราเต็มใจที่จะทำให้เป็น academy ซึ่งให้ให้น้อง พี่ว่ามันเหมาะกับความสามารถของเขาพี่เรื่อง
ค่ะ
ถ้าเกิดความสามารถเขาเหมาะพี่ลงทุนได้ พี่คิดว่าอย่างคนเนี่ยทำความสามารถแบบเนี้ยนะทำรายได้ให้กับ InfluX ได้ไม่ยาก โดยมีคุณแม็กกี้เป็นตัวขับเคลื่อนครับ
แล้วอย่างนี้ InfluX ก็จะมีแบบลูกค้าที่มามาหา influ ในนี้ด้วยใช่ไหมครับ
จริงครับใช่ครับณตอนนี้มีติดต่อมาตลอดทุกวันครับเขาอยากได้งานอย่างอย่างน้องฮอนตอนนี้มีคนติดต่อมาแต่ผมยังไม่ขาย
อืม
เพราะว่าผมคิดว่าราคายังต้องไปกว่านี้ก่อน และอีกอย่างหนึงให้น้องพร้อมก่อนให้น้องมาถูกคุณมักกี้ขัดเกลาให้ให้ดีให้เป๊ะก่อนค่อยขายไม่ไม่ไม่ยาก
อืม
แต่ว่าใครมาอยู่กับเราเราให้เงินเดือนนะครับ เรามีเงินเดือนให้ด้วยครับในการฝึกปรือตัวเอง ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากถึง InfluX หน่อยครับ
เออจริงๆ InfluX เนี่ยผมมองว่าโอกาสเนี้ย ในเมืองไทยนะครับพี่เอื้องน่าจะยังไม่ค่อยมีใครทำนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมมาเห็นเล็งเห็นโอกาสนี้ เพราะว่าผมอะก่อนนอนเนี่ยผมเข้าโซเชียลตลอด ผมทำเงินได้ตลอด เป็นหลักล้านต่อต่อเดือนเกี่ยวกับเอ่อเรื่องโซเชียลนะครับ ทั้งทั้ง Facebook เอ่ยทั้ง TikTok อะไรต่างๆนานาผมมองว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย InfluX เนี่ยคงสามารถที่จะเข้าไปในจิตใจของ โซเชียล ต่างๆที่ที่เขาชอบกันฮะพวกพวกเอ่อคนที่เสพโซเชียลต่างๆ ผมมองว่ายุคนี้มันเป็นยุคโซเชียลจริง ๆ ไม่มีใครที่ไม่ดูโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ทีวีก็จะเปิดกันน้อยแล้ว แต่โทรศัพท์เปิดทุกวันดังนั้นเนี่ยเราเราทำยังไงให้โทรศัพท์เนี่ยสามารถทำรายได้ให้กับทุกๆคนได้ แล้วก็สร้างความบันเทิงให้ได้ครับ
มีช่องทางการติดต่อไหมครับสำหรับผู้ที่สนใจครับ
ก็สามารถตอนนี้นะฮะติดต่อเข้าไปได้ที่ Facebook นะครับสราวุธทูรมานภาษาอังกฤษนะฮะ S A R A W O O T T W O L A M A N นะครับ พี่ใช้ Facebook เป็นเหมือนออฟฟิศครับ
ในในตอนนี้ก็จะเป็น Facebook พี่สลาที่เป็นตัวกระจายข่าวสารในเรื่องนี้ก่อน
ครับ
แต่พอหลังจากวันนี้ที่เราที่เราคุยกันกับพี่ๆทุกคนนะครับ เราก็จะเริ่มสร้างแพลตฟอร์มของเรามาทีละอันก็คือตอนแรกที่เท่าที่ผมมองเนี่ยก็คือทั้งแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย ไอ จี Facebook หรือ TikTok เนี่ยมันต้องมีแต่หลังแต่แต่ขอหลังจากวันนี้ เราก็จะเอาสิ่งที่เราคุยกันทุกคนที่เรามาเจอกันเนี่ยครับเพราะจริงๆถ้าไม่ใช่วันนี้เราก็ไม่มีโอกาสไปเจอกันขนาดนี้ครับ
อืม
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันที่เริ่มต้นจริงๆ แล้วก็เริ่มต้นพร้อมพี่ๆทุกคนด้วยที่เขียนข่าวด้วยครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอยากจะฝากไว้ด้วยแล้วก็หลังจากนี้ครับ ตอนนี้ก็ถ้าอยากจะอัปเดตข่าวตอนนี้ก็ไปที่ Facebook ส่วนตัวของพี่สลาครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็ search คำว่า InfluX ได้เลยครับ
ว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยดิฉันก็แบบว่าถนัดอยู่พอสมควร ในขณะที่ก็ไม่ได้เป็นวัยรุ่นกับเขาอะเนาะ <laughs> แต่ว่าก็เรียนรู้ซะจนกระทั่งแบบว่าก็เข้าใจแล้วแล้วก็แล้วก็ทำอยู่ทุกวันนี้
ครับ ครับ
นะคะซึ่งทำโดยการที่ไม่ได้เรียน เหมือนอย่าง พวกคุณทั้งหลายนะทำด้วยหาประสบการณ์เองในชีวิตนะ เวลามีคนเข้ามาถามดิฉันว่า เออเวลาเวลาเราขายของว่า ซี เอฟ ซี เอฟ อ่ะทำไมคุณใช้คำว่า ซี เอฟ คะทำไมคุณไม่ใช้คำว่า
อืม
เอฟ ซี ซึ่งเป็นแฟนคลับ
อืม
เขาก็บอกออกว่านั่นก็คือการ confirm
<laughs>
บอกเนี่ยคือแบบไม่เข้าใจอันเนี้ยแล้วก็เริ่มเรียนรู้อย่างเงี้ยมาตอนนี้ก็
ค่ะ
ก็เข้าใจหมดทุกอย่างดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็เมื่อมีเอเจนซี่ที่เป็นตัวกลางที่จะช่วยแนะนำซึ่งไม่เหมือนไม่ผิดพลาดหรือว่าเรียนรู้เองเหมือนอย่างดิฉันนะก็จะมีคนในลักษณะแบบนี้มาจัดการให้ดังนั้นก็ ก็แสดงความยินดีด้วยกับสิ่งที่ มองมาถูกทางนะคะเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของอาชีพใหม่
ครับ
ในในเรื่องเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์
ครับ
นะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะน้องๆก็จะได้เก่งขึ้นแล้วก็จะไปทางที่ถูกต้องขึ้นเพราะว่ามีคนคอยชี้แนะบอกว่า
ครับผม
ต้องไหนควรจะต้องทำอะไร
ใช่ครับ
อันไหนควรจะเลิกอันไหนควรจะเริ่ม
ครับ
อะไรเงี้ยเนาะในลักษณะแบบนี้ซึ่งดีมากๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ขอบพระคุณครับ
เย้
ครับผม วันนี้อยากให้พี่แมนเนี่ยร่วมอวยพรให้กับ InfluX นะครับ
ครับผมก็ในนามของ Star is Born Media Online นะครับก็เรียกว่าได้ทำเกี่ยวกับอ่าสื่อประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าขอแสดงความยินดีกับ
ครับ
InfoX นะครับที่จะเป็นสื่อกลางให้กับสื่อมวลชนหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือคนที่เป็น
ครับ
influ อยู่แล้วที่อยากจะได้เอเจนซี่คอยดูแล
ครับผม
นะครับก็เรียกใช้ InfluX นะนะครับที่จะจัดการดูแลเรื่องรายได้เรื่องอะไรต่างๆของคุณด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คัดสรรให้ด้วยว่าคุณมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ คุณจะต้องจัดสรรยังไงบ้าง หรือว่าคุณอยากทำยังไงอ่างานของคุณจะดังขึ้น
ขอให้คุณมีความสามารถเดี๋ยวเราจัดการให้ครับ
โอเค โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ InfuX ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับก็ในนาม
แนะนำ
โยมาอะคาเดมี่นะครับแล้วก็แกนารีเรคคอร์ดนะครับก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทาง InfuX นะครับซึ่งคอยดูแลนะครับ influ ต่างๆนะครับในเรื่องของ การที่จะ
รายได้การวางตัวครับ
รายได้ นะครับแล้วก็
การเพิ่มความสามารถ
อ๋อ
เยอะแยะ
คนที่
ด้วยเรามี
เลย
คนคน
Academy ครับ เรามี
ใช่
อ๋อก็
Academy ครับ
ใช่
ก็คือรับการ train ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าเทรน
ใช่ใช่
อ่า train
ด้วย
ใช่
สำหรับคนที่อยากจะเป็น influ
เต็ม
อืม
ในอนาคตเนี่ยครับก็เตรียมตัวได้เลยนะ
ตัว
โอ้โหอยากเป็นขึ้นมาเลย
ครับ มาใช่มาใช้บริการของ InfuX นะครับคือจะดูแลให้เบ็ดเสร็จครบเลยนะ
<laughs> ครับ
ครับใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ทางค่าย แกรี่เรคคอร์ดก็ขอฝากตัวด้วยครับ
อืม
ครับ
วันวันนี้น้องโจ๊กครับ
ก็
โอ้โห นี่เจ้าของ
อยากให้อวยอวยพรให้พี่
ก็
สมบัติ
สลา
ก็ขอให้ InfuX แบบว่าเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆปังๆ
เออ
เพราะคนอื่นพูดมาเยอะแล้ว เอาแค่เนี้ยเฮงๆรวยๆปังๆแล้วกันครับ
ปัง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 กดไลค์ให้หน่อย
ครับ
InfuX เย้